อีก10ท่านครับเป็นอย่างน้อยอีก10ท่าน
คุณผู้ชมขณะนี้
ได้เตรียมเลยนะครับจะได้ร่วมกันถวาย
ของ
แด่พระคุณเจ้า
บวงสรวงพระพรหมนะคะประจำปี 2566 นะคะอันนี้คือบรรยากาศ
เราให้ทหาร นำ เครื่องไทยธรรมมาตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
บรรยากาศภายในงานนะคะก็คลาคร่ำไปด้วยผู้คนนะคะแล้วก็ การแต่งสถานที่ได้อย่างสวยงามมากเลยนะคะที่บริเวณวัดโพหอม อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับผม กราบอาราธนาพระเดชพระคุณ
ที่2ถึงลูกที่10นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านได้ทยอยเข้ามาเลยครับประจำที่เลยครับ ประจำที่ให้ครบ
นี่นะคะบรรยากาศภายในงาน
ครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับก็ได้ร่วมบุญกุศลกันเต็มที่ครับวันนี้ใน
ให้ดูเนี่ยคนนี้
บวงสรวงพระพรหมและก็บุญกุศลประจำปีของวัดเฉลิมกาญจนาภิเษก ครับ
นี่นะคะ เริ่มเก็บแล้วค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะได้ เรียนเชิญทุกท่านได้ถวายผ้าป่า นะครับแล้วก็จะได้ ร่วมกัน กรวดน้ำและรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับถัดไปครับ เดี๋ยวถวาย
นี่นะคะบรรยากาศภายในงานค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรตินะครับตั้งใจ
ช่วงเที่ยงนี้จะมีการถวายพระป่าสามัคคีด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ตังสกุระ จีวรานิ ภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสกุระจีวรานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมมากังทีฆรตังหิตายะสุขาย
เริ่มทยอยเก็บไปแล้วนะคะ สำหรับของเซ่นไหว้พระพรหม เราก็ได้ไปนะคะ หลายชิ้นอยู่เหมือนกันค่ะ เป็นของเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
ครับลำดับถัดไปก็ขอเรียนเชิญตัวแทนท่านผู้เกียรติได้กรวดน้ำและรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับถัดไปครับ
เดี๋ยวจะมีการแสดง วงดนตรีโปงลางนะคะ ด้านนี้เป็นนางกวัก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
นี่นะคะบรรดานักดนตรีกำลัง เตรียม ตัวที่จะทำการแสดงกันนะคะ
อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตตรายโยสุขี ทีฆายุโก
นี่นะคะ เราไม่มีเวลาถ่ายนะคะ
ภว สา
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบเข้ารายการ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ผู้คนก็
โค วินัสสตุมา
ยัง ทำพิธีกันอยู่นะคะ
เต
ด้านหลัง
ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวสา ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆา